ว้าว โอ้ ตอนนี้ อากาศดีมากเลยอ่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยว ดูสิ ต้นไม้เขียวชอุ่ม พุ่มไสว โอ้ย ว้าว โอ้โห ขาวไปทั้งเมืองอ่ะ ตอนนี้ขาวทั้งเมืองจริงๆเลย นี่น่าจะเป็นรอยซานตาคลอส ซานตาคลอสเอาอะไรมาให้เนี่ย โอ้ วันนี้วันคริสต์มาส วันคริสต์มาส โอ้ ว้าว สุดจริงๆอ่ะ สุดจริงๆ โอ้โห มันก็ไม่เท่าไหร่นะอากาศอ่ะ โอ้ เดี๋ยว สุดยอดเลย หิมะ หิมะ โอ้ย เพิ่งจะตื่นนอนอ่ะ
เนี่ย อันเนี้ย เราจะเอารถมาเล่นไหลไปนู่นเลย นะ เจ็ตสกี สกี ลงไป สุดอะ สุด เอาให้สุด ไม่สุดไม่หยุด ดูดิ เมืองทั้งเมืองตอนนี้นะครับ ขาวไปด้วยหิมะ ขาวโพลนไปหมดเลย โอ้ บรรยากาศมันดีเหลือเกินอะ มันดีแบบนี้จะทำอะไรวะ ว้าว ท่ามกลางหิมะ หิมะตกตอนนี้ ว้าว หนาวเย็น ก็ต้องใส่หมวกแล้วก็ปิดหน้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าหิมะลงแรง หิมะลงแรงมากๆ เอาเข้าตา เข้าตาเข้ายาย ฮะ นี่คือกระต่ายนะครับ กระต่าย ฮะ เอา แมวเหรอ เจ้าเป็นใคร ฮะ เจ้าเป็นใคร โอ้ หนาวไหม